การไฟฟ้า ที่บริหารงานโดยท่านผู้ใหญ่นุเชษฐ์ทองสุขหรือผู้ใหญ่เตี่ยนั้น ทำหน้าที่นะครับในการประชาสัมพันธ์แล้วก็ นะครับเป็นกองอำนวยการสำหรับในงานทอดผ้าป่าสามัคคีในงานนี้ ซึ่งจากพวกเราทีมงานต้องกราบขอบพระคุณไปยังคณะกรรมการ สถานศึกษานะครับบ้าน โรงเรียนอุโลกสี่หมื่นด้วยนะครับรวมไปถึง นะครับท่านผู้อำนวยการคณะครู นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆที่ไว้วางใจจากพวกเราทีมงาน ให้เดินทางเข้ามารับใช้ นะครับในงานทำบุญนะครับถวายทอดผ้าป่าสามัคคีครบรอบ 90 ปีของโรงเรียน บ้านอุโลกสี่หมื่นกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับขออนุญาตจะบอกกำหนดการของงาน นะครับคร่าวๆนะครับที่จะได้เริ่มขึ้นกันตั้งแต่ในช่วงเวลาประมาณสัก9 นาฬิกา ส่วนทางด้านเวลานั้นอาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างนิดหนึ่งนะครับอาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ก็ อาจจะไม่เบียดเบียน หรือว่าเคลื่อนนะครับไปมากสักเท่าไหร่ นะครับเนื่องจาก สถานที่นั้นค่อนข้างที่จะ มีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับแต่ก็ ไม่ใช่ปัญหาที่จะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่า เรามีพี่น้องชาวบ้าน นะครับ คอยอำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยเหลือ นะครับให้กับบรรดาพี่น้องที่จะเดินทางมาร่วมงาน ซึ่งในงานนี้นั้น นะครับต้อง กราบขอบพระคุณไปยัง พี่น้องที่จะมาร่วมด้วยช่วยงานนะครับโดยเฉพาะชาวบ้าน นะครับที่อยู่ หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับหากแม้ว่าเป็นไปได้ นะครับพี่น้องเราชาวบ้านอุโลกสี่หมื่นเนี่ย เป็นคนมีน้ำใจ หากแม้ว่าเป็นไปได้นะครับนำมอเตอร์ไซค์กันมาแล้วกัน นะครับนำมอเตอร์ไซค์กันมานะครับเพื่อความสะดวกสบายพี่น้องจะไปใครจะกลับนะครับเพื่อความสะดวกสบายของพวกเราทุกคนนะที่อาจจะได้ประหยัดเนื้อที่ในการจอดรถนะครับเพราะว่า วันนี้บรรยากาศบ้านเราเป็นกันเองโรงเรียนบ้านเรานะครับเรามาทำบุญนะครับทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับเพื่อ นะครับ นักเรียนในรุ่นต่อไปนะครับโครงการนี้ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับพี่น้อง และยังไงแล้วพี่น้องเดินทางกันมานำมอเตอร์ไซค์กันมาแล้วกัน นะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ส่วนนะครับกำหนดการคร่าวๆนะครับเดี๋ยวอาจจะ บอกกำหนดการให้กับบรรดาพี่น้องได้รับฟังกันเพียงคร่าวๆแล้วกันนะครับส่วนหนึ่งของงานกับบรรยากาศในเช้าวันนี้เดี๋ยวในช่วงพิธีการ นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ ดำเนินพิธีการนะครับเดี๋ยวเช้าวันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราทีมงานชาญชัยการไฟฟ้าไปก่อน ซึ่งเวลานั้นจะได้เริ่มขึ้นกันตั้งแต่ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา นะครับ จะมีจากทางด้านประธานแขกผู้มีเกียรติ คณะผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู ผู้ปกครองนักเรียนศิษย์เก่า ร่วมงานและคณะนักเรียนพร้อมกัน ณ ลานอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านอุโลกสี่หมื่นนะครับ แล้วก็ได้ร่วมกันตั้งกองผ้าป่า ณ ลานอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านอุโลกสี่หมื่นนะครับ นี่คือพิธีการเริ่มต้น หลังจากนั้นนะครับ ในช่วงเวลาประมาณสัก 10 นาฬิกานะครับ จะเป็นพิธีการทางด้านฝ่ายสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่พวกเราทุกคน แก่พี่น้องชาวบ้านอุโลกสี่หมื่นนะครับ แก่พี่น้องที่มาร่วมงานนี้ ประธานในพิธีนั้นจะได้จุดเทียนนะครับ ธูปบูชาพระรัตนตรัยนะครับ พระสงฆ์ทั้งเก้ารูปได้เจริญพระพุทธมนต์ชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็หลังจากนั้นเป็นพิธีการถวายผ้าป่าสามัคคีนะครับ ครบรอบ 90 ปี โรงเรียนบ้านอุโลกสี่หมื่นนะครับ เพื่อสมทบทุนสร้างโดมคลุมลานอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเป็นพิธีการถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระคุณเจ้าพร้อมด้วยจตุปัจจัย แล้วก็ได้ร่วมกันกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่คอยปกปักรักษาพวกเราชาวบ้านอุโลกสี่หมื่นกันอยู่ แล้วก็หลังจากนั้นเป็นพิธีการถวายภัตตาหารเพลแด่พระคุณเจ้าทั้งเก้ารูปที่ได้เจริญพระพุทธมนต์ไปในช่วงต้นของพิธีสงฆ์นะครับ แล้วก็ประธานผู้นำชุมชนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กล่าวขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติและผู้ที่มาร่วมงานนี้ ซึ่งเป็นพิธีการฝ่ายสงฆ์ในช่วงเวลาประมาณสัก 10 นาฬิกา หลังจากเสร็จสิ้นพิธีการตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย พระสงฆ์จะได้เดินทางกลับนะครับ ยังอารามที่ท่านเดินทางมากันนะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับ ประธานและแขกผู้มีเกียรตินะครับ จะได้ร่วมกันนะครับ เข้าสู่พิธีการในการปลูกต้นอุโลกนะครับ ซึ่งเป็นพิธีการนะครับ เป็นต้นไม้นะครับ ประจำท้องถิ่นของพวกเรา แล้วก็ในช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกาหรือว่าเที่ยงตรงนะครับ คณะผู้ร่วมงานรับประทานอาหารกลางวัน แขกผู้มีเกียรติ ศิษย์เก่า ผู้ปกครองนะครับ ผู้ร่วมงานและนักเรียนนะครับ ร่วมกันแข่งกีฬาพื้นบ้านสามัคคีนะครับ เพื่อความสนิทสนมกลมเกลียวความเป็นกันเอง นี่แหละครับคือพิธีการเบื้องต้นที่ได้กล่าวให้กับบรรดาพี่น้องชาวบ้านอุโลกสี่หมื่นนะครับ พี่น้องชาวตำบลใกล้เคียง พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ให้รับทราบกันนะครับ นะ เป็นเพียงพิธีการเบื้องต้น เป็นเวลาเบื้องต้น อาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยตามสถานการณ์นะครับ ยังไงฝากไปถึงบรรดาพี่น้องคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ รวมไปถึงนะครับพี่น้องต่างๆ ที่จะมาร่วมด้วยช่วยงานนี้นะครับ เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ อย่างพิธีการในงานทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ ซึ่งในการทอดผ้าป่าสามัคคีนั้น นะครับ ส่วนมากนะครับจะเป็นผ้าป่าสามัคคีที่พวกเรานั้นไปทอดกันที่วัด แต่ในงานนี้พี่น้องครับ เราเดินทางมาแล้วเราได้บุญสองต่อนะครับ ถามว่าบุญสองต่อยังไงนะครับ บุญแรกนะครับ เราได้ทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ ก็บอกว่าใครที่ได้มีโอกาสทอดผ้าป่าสามัคคี ได้ถวายนะครับผ้าอาบน้ำฝนนะครับ ได้ถวายพระคต ได้ถวายจีวรให้แก่พระภิกษุนะครับ ก็บอกว่าผลาอานิสงส์ที่พวกเราได้พึงกระทำนั้นนะครับ ก็บอกว่ามีอ้างอิงในพระไตรปิฎกในฉบับที่ 32 นะครับ ก็บอกว่าเรานั้นจะมีผิวพรรณยองใยผุดผ่องนะครับ นะ มีจิตที่เป็นกุศลนะครับ มีบุญเหลือล้น กุศลเหลือหลายนะครับ เราจะไม่ขาดแคลนอาภรณ์ที่นอนหมอนมุ้งเครื่องห่มนุ่งกายนะครับ ผลาอานิสงส์นั้นมหาศาลแน่นอนพี่น้อง และบุญที่สองที่พวกเราได้รับได้สร้างนั้นนะครับ คือบุญที่เรานั้นจะได้ต่ออายุทางการศึกษา ได้ทะนุบำรุงนะครับ สถานศึกษาที่ลูกหลานพวกเรานั้นได้เรียนกันมาจากรุ่นสู่รุ่น นะก็บอกว่า 90 ปีนั้นเป็นเวลาที่นานนะครับพี่น้อง จากโรงเรียนบ้านอุโลกสี่หมื่น จากปีแรกจนกระทั่งรุ่นนี้นะครับ 90 ปี ผมเชื่อว่าอยู่กันมาหลายช่วงอายุคนนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสทะนุบำรุงซ่อมแซม ได้สร้างสิ่งใหม่ๆนะครับ ถือได้ว่าเป็นบุญสองชั้นนะครับ เป็นกำไรสองต่อที่พวกเรานั้นจะได้รับกันนะครับ ซึ่งยังไงก็แล้วเรียนเชิญทุกท่านแล้วกันนะครับ ยังไงโครงการจากรุ่นสู่รุ่น จากพี่สู่น้อง จากพ้องสู่เพื่อนนะครับ เป็นโครงการที่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าพวกเรานั้นในช่วงเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะฝืดเคืองไปบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เกินนะครับคำที่ว่าไม่มาไม่ได้นะครับ ก็บอกว่าคนไทยนั้นเป็นคนที่มีน้ำใจ คนไทยนั้นเป็นคนที่ฝักใฝ่ในบุญและกุศลนะครับ วันนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวตำบลอุโลกสี่หมื่นนะครับ พี่น้องชาวใกล้เคียงที่ได้รับทราบข่าวว่าทางโรงเรียนบ้านอุโลกสี่หมื่นนั้นจะมีการจัดงานทอดผ้าป่าสามัคคีครบรอบ 90 ปีโรงเรียนนะครับ ทุกคนนั้นก็มีความตั้งใจนะครับที่จะเดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เดินทางมาร่วมด้วยช่วยงานร่วมบุญกุศลอันนี้นะครับ ต้องถือว่าเป็นบุญสองชั้นที่พวกเราจะได้รับกันนะครับ ยังไงต้องเรียนเชิญพี่น้องเข้าสู่ยังบริเวณงานกันได้เลยแล้วกัน ซึ่งในขณะนี้นั้นนะครับ เวลาก็อยู่ที่ในช่วงเวลาประมาณสัก 8 นาฬิกา นะ 30 นาทีโดยประมาณ หรือที่ภาษาชาวบ้านเราเรียกกันว่า 8 โมงครึ่งนะครับ ยังไงบรรดาพี่น้องชาวบ้านอุโลกสี่หมื่น พี่น้องชาวหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ หากแม้ว่าเสร็จสิ้นภารกิจจากบ้านท่านเป็นที่เรียบร้อย เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เรียนเชิญทุกท่านโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ณ โรงเรียนบ้านอุโลกสี่หมื่นได้เลย และในวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณไปยังคณะนักเรียนนะครับ กราบขอบพระคุณไปยังคณะ อปพร ที่มาช่วยจัดเตรียมจากทางด้านสถานที่ กราบขอบพระคุณไปยังโรงทานต่างๆ ที่มาร่วมด้วยช่วยงานสำหรับในงานนี้ ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ และกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยแล้วกัน ที่จะมาร่วมด้วยช่วยงานนะครับ นี่แหละครับคือความมีน้ำใจของคนไทย นี่แหละครับคือความเป็นกันเอง นี่แหละครับคือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ต้องบอกว่าจากรุ่นปู่สู่รุ่นย่า รุ่นตาสู่รุ่นยายนะครับ จากพ่อสู่ลูกนะครับ จากพี่สู่น้อง จากพ้องสู่เพื่อนนะครับ เป็นความ นิดหน่อย นิดหน่อยนะครับ คือความเป็นกันเองจากพี่สู่น้อง จากพ้องสู่เพื่อนนะครับ เป็นความมีน้ำใจจากรุ่นสู่รุ่น และสิ่งที่คณะกรรมการฝ่ายบริหารโรงเรียนนะครับ จะได้กระทำและจัดขึ้นนั้น ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ที่นักเรียนนั้นจะได้ใช้สอยนะ ก็บอกว่าสร้างหนึ่งครั้งอยู่ได้กันเป็นร้อยๆ ปีนะครับ วันนี้ยังไงเราเดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เดินทางกันเข้ามาร่วมยังพิธีการที่จะได้เริ่มขึ้นนะครับ ยังกำหนดการที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะ ไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ เดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ซึ่งในเวลาในขณะนี้เจ้าหน้าที่เราพร้อมนะที่จะต้อนรับสายทานศรัทธาจากบรรดาพี่น้องที่จะมาร่วมด้วยช่วยงานนะครับ ที่จะได้เริ่มขึ้นกันตั้งแต่ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ยังไงมาร่วมด้วยช่วยงานกันเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งในขณะนี้พี่น้องที่นำโรงทานมาก็จะเตรียมข้าวของนะครับ อย่างเต็นท์รับรองที่ทางด้านสถานศึกษานั้นได้จัดเตรียมไว้ให้กันก่อนนะครับ ได้จัดเตรียมไว้ให้กันก่อนนะครับ จัดเตรียมข้าวของเลยแล้วกัน เดี๋ยวในช่วงที่ถวายนะครับ ภัตตาหารแด่พระคุณเจ้านะครับ เราจะได้ร่วมกันนะครับ ถวายภัตตาหารแด่พระคุณเจ้า แล้วก็เดี๋ยวในช่วงเวลานะครับ ประมาณ 12 นาฬิกานะครับ หรือว่าเที่ยง เราจะได้ร่วมกันรับประทานอาหารโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ นะ ส่วนใครที่เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อย